ใส่จานผิดด้านนะครับผมจาน TK ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ180,000คู่หนึ่งนะหน้า ว่าง่ายเราสู้ไหมคันนี้ เนี่ยสู้ไหม สู้ไหม เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เราขี่นี่
ที่ว่าเขาเปลี่ยนท่อแล้วรถแรงขึ้นมันจริงไหมพี่
จริงนะหนู
เปลี่ยนท่อเนี่ย
จริงเปลี่ยนท่อปุ๊บแรงขึ้นอีกประมาณ10มาถ้าสมมติเองขี่140ใช่ไหม นั่นแหละถ้าเองเปลี่ยนท่อปั๊บนี่ Y108 นั่นน่ะ จริง ไม่งั้นเขาจะเปลี่ยนกันหมดบ้านหมดเมืองนี้ เขามีเหตุผล โอ้ดูทุกคนเนี่ยคือปั๊ม T-Rex 4.0 นะครับ T-Rex 4.0 3.0 ที่ว่าแพงแล้ว T-Rex 4.0 ก็ประมาณ 480,000 นะทุกคน 480,000 ถ้ามือสองก็น่าจะอยู่ที่ประมาณคร่าวๆเลยประมาณ 600,000 นะครับ 480,000 กับ 180,000 480,000 กับ 500,000 600,000 ประมาณ 600,000 เกือบ 700,000 นะครับเอาว่าเอาไปอาบอบนวดดีกว่าเนาะก็จานตัวนี้ ohfuck สวัสดีครับผมวันนี้ Layzaracing นะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะเอารถไป service เรื่องจานนะครับผมเพราะว่ามีคนที่ขายจานนะครับผม ทักมาบอก นะครับว่าใส่จานผิดด้านนะครับผมจาน TK ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ180,000คู่หนึ่งนะหน้า ฝั่งซ้ายขวาเขาจะเปลี่ยนเอานี้ไปอยู่นู่นแล้วก็เอาแผ่นนู้นมาอยู่นี่มันถึง ได้องศาพอมันไปข้างหน้า มันจะได้หมุนกลับมาใช่ไหมมันจะได้ปาด ตรงร่องที่เขา กึ่งเฉียงเฉียงเงี้ยให้มันได้กินผ้าเบรกนึกออกไหมครับคือแบบนี้เหมือนมันหมุนมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าตรงกันข้ามถ้ามันหมุนมาอย่างเงี้ยกินผ้าเบรกได้ดี เทพโผลงสนามเนี่ยนี่
อาทิตย์นั้นไปก็ไม่เจอ
อะไรนะ
2 อาทิตย์ที่แล้วไป
ไปไหนเนี่ยเขาไปไม่ยอมไปกันเนอะ
2 อาทิตย์ที่แล้วแกไป
เขาไม่ไปแล้วไปได้ไง ก็ต้องไปตอนอะไรเขาไปเลยอะ
อาทิตย์หน้าครับ
อะไรนะ
อาทิตย์หน้า
ที่ด่านเนี่ยเฮ้ยได้ชุดยังได้ชุดยัง
ได้แค่กาดเข่าครับ
เฮ้ยเยี่ยมแค่นั้นพอละ ศอกเราจะได้ไม่หักเข่าเราก็ไม่หักมันจะไปหักช่วงซี่โครงอะไรอย่างนี้แทน ถ้าเราใส่การ์ดเข่าใช่ไหมเข่าเราก็ไม่หักใส่การ์ดแขนแขนเราไม่หักมันจะไปหักพวกซี่โครงปอดไหปลาร้าอะไรพวกนี้ใช่ แค่นี้ก็พอเนาะ อันอื่นไม่เจ็บหรอกเนาะ ใช่มันเจ็บเฉพาะเข่ากับศอกแค่นั้นแหละอันอื่นไม่เจ็บหรอก จะถอดยังไงนี่มันก็ต้องยกล้อไหม หมายถึงตั้ง stand นะไม่ใช่แบบบิดยกล้อลอยไม่ใช่นะเขาบอกว่าใส่จานกลับด้านไอตัวเนี้ยเห็นไหมมันไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบนใช่ไหม มันจะต้องมาข้างหน้าเพื่อที่จะ หมุนมาข้างหน้าแบบนี้แล้วมาหยุดจานแบบนี้มันเหมือนการตะไบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเนื้อตะไบให้ตะไบไปข้างหน้าแต่เราขูดมาข้างหลังอ่ะมันเหมือนประมาณนั้นอธิบายประมาณนี้แล้วกันจาน TK Bracket จาน TK มีทั้งจานหน้าและจานหลังนะครับจานหลังอยู่ที่ประมาณ70,000ถามเขาแล้วนะครับ 70,000 มันจะเป็นคล้ายๆกับ อันหน้าเลยแต่มันประมาณ220 มิลจานใหญ่หรือว่าเล็กเท่าๆนี้แหละเขานิยมเอาไปใส่พวกเว็บพวกอะไรนะครับรถเล็กเขาว่างั้นนะตัวนี้ก็จะเป็น floating Brembo อยู่เหมือนกัน ร้อนจัดเลยชุดนี้ กดไฟเฮลตัวตั้งโซ่เอาว่ารุ่นนี้ก็คือไม่ต้องไปเปลี่ยนหางปลานะทุกคน คือนี้มันสวยแล้ว จะเอาหางปลาแดงมาใส่ยาวๆซิ่งๆไม่ใช่นะตัวนี้คือที่ถอดออกมามันคือ Aerodynamic นะทุกคน อันนี้ทีมปาแม็ก Racing Limited Edition CNC Racing .3 Made in Italy โอ้โห ใช่แล้วทำจากอิตาลีจริงไหมวะ หรือว่าบ้านเรามาติดสติกเกอร์เฉย
เสร็จที่เกิดเหตุนี่พี่
เฮ้ย CNC Racing อยู่เขียนดีอย่างดีเลยนาโต้อู้นี่มันนาโต้สหรัฐอเมริกานี่หว่า Handmade in Italy นู่นน่ะไม่ใช่ขี้ๆนะครับสองอันนี้น่าจะ 30,000 ได้มั้งนี่ก็คือตัวนี้เป็นตัวดักลมนะใครๆก็น่าจะรู้ดีนะครับผมเล่นรถซิ่งรถแว้นรถอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลมก็จะดึงเข้ามาในตัวนี้ดูดเข้ามาในช่องลมแล้วก็มาออกรูนี้เพื่อที่จะไปเป่าจานให้มันเย็นขึ้นนั่นเองให้มันหายร้อนนั่นแหละเย็นขึ้นกับหายร้อนน่าจะอันเดียวกันไหมไปไหมล่ะพรุ่งนี้ออกที่พี่ไหมล่ะ ชัยภูมิเดี๋ย ไปไหม9 โมง ปั๊มปตทโคกสูง ใช่ไหมใช่โคกสูงไหมเลยเจ้าหอไปทาง9 โมงเด้อ โอเค นี่เนาะ น้องนะครับผมมือใหม่ในวงการน้องวันนี้น้องเขาเอามาติดไฟเลี้ยวนะครับมีติ๊กเกอร์ตัวนี้บอกเลยว่านี่มียันด้วยแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มี Layzaracing นี้ไม่มีด่านไหนจับเลยรถคันนี้แรงสุดยอดไฟเลี้ยวกี่บาทซื้อมากี่บาทวะ
200ครับ
ซื้อมา200ค่าติดตั้ง500ฮะ
ที่200
เมื่อกี้กี่200 200เป็น200คือกันแสดงว่าหมด400แล้วเอาไปแข่งไหมเนี่ยสาทรที่พี่บอกว่าไปขี่กับพี่อะ
เคยเอาไปที่หนึ่ง
เอาไปแล้วเอาไปทำไม
ไปลองสนาม
เฮ้ยเป็นไงดีไหมจวดจ้าดไหม
ยังไม่ชินครับ
เฮ้ย มันยังไงถึงชินเอาว่าง่ายเราสู้ไหมคันนี้ เนี่ยสู้ไหม
โล
สู้ไหม เฮ้ย
ได้รู้ได้รู้
เราขี่นี่ประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมตอนเราขี่ top speed เลยเคย top speed ยัง
143
โอ้โห หมดยังหมดปอกยังไหลหมดยัง
หมดแล้ว
ไหลแล้วนะ143โอ้ต้องแต่งอีกหน่อยนึงถ้าแต่งอีกหน่อยนึงปุ๊บนะ200เลยปาดฝาใส่ลูกใหญ่ชัก5กรองอากาศเปลี่ยนใหม่ใส่คาบูเดต แรงเลย
ไอ้ที่ว่าเขาเปลี่ยนท่อแล้วรถแรงขึ้นมันจริงไหมพี่
จริงนะหนู
เปลี่ยนท่อเนี่ย
จริงเปลี่ยนท่อปุ๊บแรงขึ้นอีกประมาณ10มาถ้าสมมติเองขี่140ใช่ไหม นั่นแหละถ้าเองเปลี่ยนท่อปั๊บนี่ Y108 นั่นน่ะ จริง ไม่งั้นเขาจะเปลี่ยนกันหมดบ้านหมดเมืองนี้ เขามีเหตุผล จริง ที่นี่ขี่ไปทำงานขี่ไปไหนก็ตำรวจมองดิ ว่าอย่างดี เพื่อมีคนชื่นชมรถเรา เข้าใจไหม ใช่ต้องไปจัดใหม่เลย ท่อนี่ต้องลั่นเลย เพิ่มมาอีกอย่างที่พี่บอก ลูก59ชัก5บอกช่างแอลนี่แหละช่างแอลครับ59ชัก5ผมเรื่องอยาก200พี่เล่บอกงี้แล้วก็ใส่กรองอากาศ air filter มันจะดูดอากาศได้ดีคาบูใส่คาบูเดตไม่คาบูเดตก็ LS บอกช่างแอลเลย
ใช่กันได้
ได้หมดช่างแอลบอกช่างแอลแปลง
อ๋อ
แปลงเลย แล้วท่อนี่ ใส่อะไรก็ได้ท่อสูบน้ำท่ออะไรก็ใส่ได้ถ้าใส่อันเดิมนี่ไม่แรง ใช่ขอแค่ คือแบบว่าเคยได้ยินไหมนิยามของรถซิ่งอ่ะ เขาบอกว่าไงรถเดิมๆอ่ะยอมเดินดีกว่าเห็นไหมเราจะเดินหรือว่าเราจะขี่รถ
ขี่รถครับ
ขี่รถฉะนั้นเราต้องแต่ง
มีไฟแล้วเหลือ
เฮ้ยมีปลายแล้วเหลือคอให้ช่างแอลเดินให้ไม่ยากช่างแอลทำได้หมดทุกอย่างนี่
พอ
เอาคอบิ๊กไบค์เลย แรงเชื่อพี่ ให้มันรู้เรามัน แก๊ง อะไรนะเราแก๊งไหนนะ
ไม่มีครับ
ไม่บ้านเราอ่ะแก๊งนี่เดสาโคกเด แก๊งสาโคกเดให้มันรู้ แก๊งสาโคก ไปไหนต่อเนี่ย
กลับบ้านครับ
อ๋อปกติเราไปลองนี่เสร็จไหนเจ้าหอเราเนี่ย
หน้าเซ็นทรัล
หน้าเซ็นทรัลยาวๆเลยวะเถอะโอ้ถึงไงนู่นนะพี่กษัตริย์เนาะ
เห็น
ว้า ของแท้ของแท้ใส่หมวกไหนหมวกกันน็อก
ที่บ้านครับ
เฮ้ย
ใกล้ๆแค่นี้
เอาไว้เลยให้บ้านมันใส่ให้หมาใส่นี่ก็บ้านอ่ะ
ใกล้ๆแค่นี้
เราขี่เราต้องใส่หมวกกันน็อกถึงเท่เป็น biker อ่ะใจไหมคราวหลังใกล้ไกลก็ต้องใส่ โอเคไหมเพราะว่าอุบัติเหตุมันไม่เลือกอย่างสมมติบอกเฮ้ยใกล้ๆแค่นี้เองไม่เป็นไรเราไม่ล้มมันไม่พูดอย่างนั้น
ครับ
ใช่มันจะอุบัติเหตุนี่แค่คล่อมรถขึ้นปั๊บนี่รถ10 ล้อมาเนี่ยตำตายเลยมันไม่เกี่ยวว่าอยู่ใกล้ไกลคราวหลังใส่หมวกกันน็อกเข้าใจไหม
ครับผม
เยี่ยมไปเจอกันใหม่
นี่ครับ
ครับวันอาทิตย์เด้อ พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้
ครับพวกเอ๊ะอะไรวะ
โคกสูง
อ๋อโคกสูง
9 โมง แต่งให้เต็มชุดใส่กาดศอกใส่กาดเข่าที่พี่บอกแหละ เวลาลมมาเข่าก็ศอกก็รอดนอกนั้นหักหมด ทีหลังใส่หมวกกันน็อกมาเด้อ ถุงมือก็ต้องมีถ้าไม่งั้นพี่ไม่ให้ออกทริปดา หมวกถุงมือถุงละ400-500ก็ใส่ให้มันครบ การเป็น biker มันต้องเท่เข้าใจไหมโอเคแล้วเจอกันพรุ่งนี้โอเค ยกล้อนะ2 เกียร์พี่ขอ2 เกียร์ไปทางไหนทางหน้าหรือทางหลัง
ข้างหน้า
ยกเลยยกเลย
ยกไม่เป็นน่ะ
ฮะ
ยกไม่เป็น
ดีดคาร์ดเบิ้ลเบิ้ลเราดีดคาร์ดเลยโอ้เลย <laughs> ร้านช่างเอลนี่เอาเรื่อง <laughs> มาเรามา วิจัยผ้าเบรกกันนะครับ โอ้ยเยอะอยู่ ช่างร้านอื่นเขาบอกว่ายังเหลือเยอะนะนี่ช่างเอลบอกว่าไกลหมดเหรอครับ นี่ถ้าช่างร้านอื่นนี่ต้องเห็นเนื้อเหล็กแบบนี้โอ้ดูทุกคนเนี่ยคือปั๊ม T-Rex 4.0 นะครับ T-Rex 4.0 3.0 ที่ว่าแพงแล้ว T-Rex 4.0 ก็ประมาณ 480,000 นะทุกคน 480,000 ถ้ามือสองก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 350,000 หรือเปล่าราคาตลาดราคากลางอันนี้ก็ไม่รู้นะครับถ้าผมตอนผมได้มานี่ผมกดราคารวมนะครับทุกคนมันก็เลยได้ราคามาถูกนะครับผมนี่เห็นไหมมีการปลดไวด้วยเห็นไหมมันง่ายตรงนี้แหละทุกคนถ้าไล่น้ำมันไม่ดีก็อาลาดหมาครับผมแต่ถึงจะไล่น้ำมันไม่ดีช่างก็ยังมีชีวิตอยู่รอดนะครับเพราะว่าคนที่ตายคือคนที่ขับครับช่างรอดนะครับแต่คนขับไม่รอด <laughs> ตัวไล่ลมก็เป็นนั้นนะเป็นปลดไวด้วยนะมาวิจัยเรื่อง จานเบรก TK Evo 336 มิลลิเมตร World Superbike Carbon Aerodynamic System ก็คือมันไม่ใช่จานคาร์บอนนะทุกคนคาร์บอนคือ Aerodynamic ก็คือตัวนี้ตัว ตัดลมตัวลู่ลมนะครับเขาเรียกว่าคาร์บอนได aerodynamic ไม่ใช่ว่าจานที่เป็นคาร์บอนอีกอย่างหนึ่งนะจานคาร์บอนคือผิวตัวนี้จะเป็นคาร์บอนไม่ใช่จานคาร์บอนแบบนี้นะเป็นคาร์บอนแบบคาร์บอนคล้ายๆกับผ้าเบรกอย่างเงี้ย มันจะเหมือนแบบนี้นึกออกไหมเคยเห็นใน MotoGP ไหมมันจะเป็นแบบนี้อันนี้จานคาร์บอนอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้คือคาร์บอนคือเขาบอกว่าคาร์บอนคือ aerodynamic ตัวนี้จานคาร์บอนคือคาร์บอน aerodynamic นะแต่ถ้าว่าจานผิวจานตัวเนี้ยตัวเบรกตัวเนี้ยเป็นคาร์บอนก็จะเป็นอีกแบบนึงเข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวบอกเฮ้ยคาร์บอนไม่เห็นจะเป็นคาร์บอนเลยคาร์บอนที่บอกก็คือเป็น คาร์บอน aerodynamic นั่นเองนะครับขอบคุณพี่ พี่คนนี้ด้วยนะครับผมชื่อว่าอาโลเวล่านะครับผมแกเป็นคนจัดหาชุดเบรกเป็นคนจัดหาจานอันนี้ให้นะครับผมแล้วแกมาเห็นรูปที่เราถ่ายแล้วจานมันใส่ผิดแกก็เลยบอกใส่ผิดทางนะไปแก้ไขใหม่ซะนะมันจะได้ประสิทธิภาพได้เต็มที่แล้วก็ไม่อายชาวบ้านเขาซื้อจานมาโคตรแพงแต่ใส่ผิดทางมันก็ได้ประสิทธิภาพไม่ดีนะครับแกก็ทักมาบอกนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็คือชุดนี้ก็คือประมาณคร่าวๆเลยประมาณ 600,000 นะครับ 480,000 กับ 180,000 480,000 กับ 500,000 600,000 ประมาณ 600,000 เกือบ 700,000 นะครับเอาว่าเอาไปอาบอบนวดดีกว่าเนาะก็จานตัวนี้จำเป็นจะต้องใส่กับล้อที่มันเป็น Universal แปลว่าอะไรช่างแอล เคยดูหนังไหมที่ว่าเวลาแต่นั้นแต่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 ขึ้นมา
ไม่เคยดู
Universal 20 Century ตัก
แปลว่าอะไร
แปลว่า 20 ปี Universal
ดูหนัง
นั่นแหละมันคือความเป็นสากล ฉะนั้นแล้วล้อตัวนี้มี6รูเห็นไหมเนี่ยมี6รูเราก็ต้องไปทำตัวกลึงขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันมี3รู ใช่ไหม
มันมีหกแต่เขาใส่สามพี่
ใช่มันมี6กับใส่3น้ำหนักโอ้เบามากทุกคนผมว่าไม่ถึงขีดนึงอ่ะ
ไล่เบา
เวอร์ละหนักอยู่เอาเรื่องอยู่อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับผมนี่อิชิตันกรีนทีนี่กุ๊กไก่อย่าลืมลงบินด้วยตัวนี้เป็น Brembo floating เหมือนกันนะพวกนี้ก็ติ้งมันจะแตกต่างกันตรงที่การเจาะรูเฉียง ตัวนี้จะเจาะตรงๆเลยขนาดความหนาผมว่าเท่าๆกันแหละทุกคนเห็นไหม เท่ากัน นี่ แอบใหญ่กว่านิดนึงสำคัญนะกับการทำความสะอาดเนี่ยอย่ามองข้ามลูกสูบที่ทำมาจากอะไรช่างแอล
ไทเทเนียมมันพี่
ไทเทเนียมด้วยแร่ไบเวเนียมจากวอคันดาไม่งั้นมันจะราคาแล้ว400,000เหรอแล้วพวก GP4X ของเราที่เราเคยใส่กัน 30,000 กว่าๆนี่มันยังไง
ลูกสูบมันเป็นไทเทเนียมหรือเป็นเหล็กพี่
อะไรอันแล้วอันนี้มันดียังไงอ่ะมันเนื้อนวะหรือว่าเนื้ออะไร ลง หลวงพ่อแบมบูเดี๋ยวนะเสก วิธีการล้าง น้ำยาสไลจาก โลตัส ตัวนี้เขาเรียกว่านิกเกิลไหมช่างแอล
ก็ดูจากอะไรพี่ที่เป็นนิกเกิลสี
สีเดี๋ยวช่างแอลเคยรื้อลูกสูบออกมาไหม
ถ้าเป็นปั๊มทั่วไปก็ลื่นพี่ มันก็เหมือนกันนะครับมันมีลูกยางอยู่ด้านใน
นี่คือสภาพหลังจากที่ทำความสะอาดมา เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ทองคำแท้ยังไม่แพงเท่านี้เลย 400,000 นี่ได้10 บาทเลยนะ ใส่ทองเส้น10 บาทเลยนะนี่ผ้าเหลือเยอะอยู่ช่างแอลเฮ้ยจาขอบว่าไงวะเพี้ยน จะขอบัวขอดูปาก สุขภาพช่องฟัน ขอดูสภาพช่องฟันหน่อย เชี่ย จะขอบอกเล่นไรวะจะขอไปไหนมาไปเล่นวัดมาใช่ไหมพ่อทำงานนะแอบเนียนหนีไปเล่นวัดเลย เอาเห็บมาด้วยใช่ไหม ไปเอาเห็บจากเพื่อนมาใช่ไหม ไปล่อสาวมามันล่อสาวเป็นยัง โอ้ไรวะ
ยังไม่สู้ตัวเมียเลย
ตัวเมียยังไม่สู้เหรอ ธรรมดา โอ้ช่างเอลปิดร้านเลทแล้ววันนี้
ปกติผมก็ปิด2 ทุ่มเลย
ปิดหา6 ทุ่มก็ปิดไปเถอะ เฮ้ยปิดเลยไวแท้ผมปิดตี 1 ตี 2เลยเป่าลมเป่าอะไรดียังไงช่างเอล อากาศเข้าไปชั้นดับได้แก่แค่ลุดโค้งนะ สบายตาเหลือเกินเนาะมันว้าวลูกตาเหลือเกินก็คือบอกเลยว่าชุดนี้นี่เป็นชุดที่แบบว่าคือได้เจอแต่ในอินเทอร์เน็ตนะช่างเอลนะชุดนี้ มองไปเห็นจานเห็นล้อเห็น FTR แบบนี้มันมีแต่ ใน IG เท่านั้นนะมันไม่ได้เห็น ตามบ้านนอกบ้านนา ซักครกก็นี่นะใช่ไหม ดูครับทุกคนนี่คือน็อตไทเททั้งคันนะ 76,000 โอ้ต้นทุนประมาณ1,000 เดียวแค่แหละเนาะช่างเอลเนาะ คนขายก็ขายแพงเกิน มันต้องดังงี้นะ มันยังไม่รู้จักกันใช่ไหม พอเบรกหมดไว้ก็เลิกขี่ครับเอามาใส่ปั๊มเดิมคืนปั๊มเดิมก็ใส่ไม่ได้อีกเพราะว่าตัวนี้มันถูกสร้างมาให้กันและกันนะครับทุกคนมันเป็นuniversal จานกับผ้าเบรกมันยังไม่รู้จักกันดีใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครอยากมา service ตามรอยพี่เลก็ร้านช่างเอลเลยนี่นะครับเบอร์โทร โคราชมา service มาเจอกันได้ที่นี่ถ้าเจอหมาตัวนี้ก็เรียกมันว่าไอ้จาก ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ คลิปหน้าสุดบอกเลยคลิปหน้าสุด